ใหม่ชุดกรองอากาศแต่งสำหรับเครื่องตัดหญ้า ตะกร้านี้มีอะไรมาดูกันนะครับผมนี่เลยชุดกรองอากาศแต่ง 1 ตัวนะครับผมชุดต่อนะครับผมชุดคิด พร้อมน็อตนะครับผมมาให้ แล้วก็ชุดนะครับผม โช้คนะครับผม 1 ตัว ตัวนี้ก็จะมีซีลนะครับผมมาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตะกร้านี้ก็จะมีชุดสายน้ำมันมาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครสนใจก็กดสั่งซื้อไปพร้อมได้เลยนะครับผมวิธีการติดตั้งนะครับผมเนื่องจากผมนะครับผม มีชุดเครื่องตัดหญ้าอยู่นะครับผมแต่ว่าไม่สามารถนำมาโชว์ได้นะครับผมก็เป็นชุด คาร์บูเรเตอร์ตัวนี้แล้วกันนะครับผมของ GX 35 นะครับผมหรือว่าเครื่องจีนที่เราใช้อยู่ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับผมวิธีการประกอบนะครับผมนี่เลย เราถอดน็อตของเก่าออกนะครับ แล้วก็นำตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะมี O-ring อยู่ใช่ไหมครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับผมนี่เลย ท่านใส่เข้าไปปุ๊บ นะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับผมเป็นชุดโช้คนะครับท่านผู้ชม ชุดโช้คเราก็ให้มาด้วยนะครับผมซึ่งดีมากๆเลยนะครับผมไม่ต้องไปแปลงอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับผมท่านใส่เข้าไปนี่เลยนะครับผม ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บนำชุดคิดชุดนี้นะครับผมใส่ด้านใดก็ได้นะครับผมใส่เข้าไปพร้อมน็อตยึดนะครับผม ปุ๊บใส่เข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วนะครับผมให้ท่านขันให้เรียบร้อยนะครับผมตัวน็อตก็จะยื่นออกมาพอดีไม่ต้องตัดเลยนะครับผมไม่ต้องตัดน็อตนะครับผมเราก็ขันให้แน่นนะครับผมตัวนี้สามารถเปิดปิดโช้คได้นี่เลยนะครับท่านผู้ชมซึ่ง ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับชุดคิดชุดนี้นะครับผมที่เขาทำมานะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้ท่านนะครับผมนำชุดกรองอากาศเปลือยแต่งตัวนี้นะครับผมใส่เข้าไปนะครับผม ใส่เข้าไปก็จะ พอดีเลยนะครับผมล็อกน็อตให้เรียบร้อยนะครับผมน็อตเข็มขัดให้เรียบร้อยนะครับผมหน้าตาก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เวลาเราสตาร์ทแล้วเราก็เปิดปิดโช้คตัวนี้ได้สบายเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครนะครับผมสนใจ ชุดกรองอากาศแต่งแบบนี้สำหรับเครื่องตัดหญ้านะครับผม รีบกดรีบสั่งเลยนะครับผมตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมใครกดไวได้ก่อนนะครับผมสินค้ามีจำนวนไม่มากนะครับ